ยายอยู่บ้านนี่บ่ยาย
บ้านนั่นละ
อ๋อบ้านยังยายอยู่น่ะบ้านยัง
บ้านเดียวกัน บ้านกลาง
บ้านกลางอืมครับ
จ้ะ
แสดงว่าศาลปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภมาตลอดป่ะครับแม่
เขาก็ให้วิจิลาตามเพิ่นมาเฮ็ด
ครับ อืม
มาขอนั่นขอนี่เฮ็ดยังบ่ได้ที่ดินที่ด้านนี่ขายบางขายช่องยังบ่ได้เขาโกงเขายังมาเฮ็ดก็ได้อยู่
ครับ อืมมาขอกับศาลปู่นี่บ่ครับ
เพิ่นก็ให้อยู่เพิ่นก็ซอยอยู่
ปู่ธรรมายาคำศรีบ่ครับอันนี้อืมแสดงว่าเป็นศาลดั้งเดิมแตะโดนแล้วบ่ครับนี่
นะโอ้ยโดนตัว
ครับ แม่เกิดมาก็เห็นเลยบ่แม่
เออเกิดมาก็เห็นเลยล่ะนี่
ครับ แสดงว่าเพิ่นก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะแม่เนาะ
โอ้ตะกี้ว่า คนเป็นเจ้ากันกับปู
บ่ครับ ผู้ใดครับเป็นเสี่ยวกัน
คนนี้ดี
อืม
เป็นเจ้ากับปูอยู่ในบ้านต้นต้นนิ้วใหญ่หุ่น
ครับ
นั่นก็คือกัน
ผู้ใดย่านี่บ่ครับ
คนมาจะใส่มันก็ไปส่งกันหอดบ้าน
อืม ครับ
คุยกันไปอย่างที่ตลอด คุยมาส่ง
ครับ กับกับคุณยายนี่บ่ครับ คือ
จากกับปูนี่
โอ้ โอ้ปู่เป็นเสี่ยวกับไผก่อครับ
เจ้ากับปูศูนย์หุ่นในบ้านหุ่น
โอ้เพิ่นเป็นเสี่ยวกันกับปู่ในศูนย์อยู่ในบ้าน
เออ อืม
อืม
ปูศูนย์มาหลาย
เพิ่นไปมาหาสู่กันตลอดบ่แม่
ตะกี้เพิ่งกลับไปมาละเด่นเพิ่งก็เสียไปเบิดแล้วเพิ่งก็
อืม
อยู่
แม่สมรู้จักว่าเพิ่นไปส่งกัน
แม่เพิ่งก็เว้ากันไปคุยกันไป
อ๋อได้ยินบ่
เพิ่งก็หูเออเพิ่งก็ว่าเสียเพิ่งไม่ส่ง
ครับ อืม
นี่เขาไม่เลี้ยงงัวกล้วยงัวกล้วยหายกับมาแต่นี่แหละหาปูนี่
อืม ครับ
ได้ปั๊ด
เพิ่นซอยได้เบิดบ่แม่
ไป
อืมบ่ว่าแต่โชคลาภเนาะครับเนาะ
อืม งัวกล้วยเสียสองมือสามมือมานี่ละ
ครับ ควายเสียเพิ่นก็พาไปหาควาย
จ้า
อืม ครับ อืม เพิ่นซะมาดีแท้ปู่เฮาขอโชคมันก็ให้โชคเนาะแม่เนาะ
ทางมาจากใกล้เด้อนี่
ครับ
ไม่ได้อยู่นี่ได้ โอ้ย
ได้ยินข่าวว่าปู่นี่ให้
ได้ได้ยินว่าปูนี่ให้แม่นเลยก็
โชค แม่น
มีรถเอฟซีมา เจ้าของบ่มีรถ
แล้วปูสิได้ดังๆ
ปู ปูสิได้ดังๆต่อไปข้างหน้า
ต่อไป ไม่ไหวอีก มันไม่หมดปวดปวดเด้
มาสัมผัสกับปูได้ถ้าคนไหนไม่มีบารมีคนนั้นสัมผัสกับปูไม่ได้
ไฟไหมไฟไหม
มันจะเหยียบเลยแหละ แต่นี้เองบารมีเข้มแข็ง ปูทำอะไรเองไม่ได้ ต่อไปข้างหน้าเนี่ย ถ้าคนไหนไม่มีบารมี ไม่ต้องเข้ามาหาปูนะ มาไม่ได้เดี๋ยวจะเหยียบให้มันดูแต่นี้คือคนคนนี้ เขาบารมีเข้มแข็งบุญบารมีเขาเยอะ ถึงเขามาหาปู่ได้ถ้าคนไหนบารมีไม่มีเข้ามาหาปู่ไม่ได้ จริงๆ เว้ยทำไมมันดื้อจริงๆเว้ยดื้อโอ้ย ไหนๆเอาน้ำกินอีกคอแห้ง
เออนะแก้วน้ำคนอยู่ใส่เหรอ
ใช้น้ำบางนึงนะ เอ้ยกินหลายเทื่อละหรือปู่ขอแน่เด้อ
ที่ถึงไหมนะ ที่ถึงไหม เอาแก้วมา
อ้าวแก้ว
ค่ะภาพชัดมาเนาะ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
สัญญาณดีบ่เนาะ
จบมันเลยละ
คุณนัชชา
เดี๋ยวบอกก่อน
บอกเลยด้วยค่ะคุณนัชชา
ถ้าถูก อย่าลืมล่ะ
อืม
บ่ลืมดอกปูค่ะถือ
อย่าลืมนะ
อืม
อะไรรู้ไหม ยังไม่รู้ว่าอย่าลืมนะ ถ้าถูกสามตัว
อืมครับผม
จะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยน จะเอาอะไรมาถวายปู่
เราหายไกลโตหมดแล้วปู
เราหายไก่โต มีอะไรอีก
หัวหมูหมดแหละแต่ถึกสามโตเด้
สองโตไม่ให้บอก
ก็ปูก็เอาหนังก็บอกมาว่าเนาะ
เอานางร
โอ้จากไหนนางรำมันต้องสามตัวด้วยปู
ำสามโต นางรำมัน
สามตัวแดงๆตรงๆ
ราคาแพงนะปู่
โอ้ปู
ราคาแพง
มักมวนตัวนี้
แพงนะแพงนะปู่แพงนะ
หานางรำแพงนะปู
มันหลาย
ถ้าไม่ถูกสามตัวไม่ได้เด้
มันหลายนะปู่นะ ไม่ใช่สองสามบาทนะปู่ แล้วก็ เอาเครื่อง รับปากไหม
รับปากครับ
เอาแน่นอนนะ ให้สามตัว
ให้สาม
เดี๋ยว
ครับผม
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
เอาเขียนนี่ยังนอนนั่น
อย่างเนาะเนี่ยนี่มันสิหูปูเอ้ยลูกหลานมันบึกแต่ใด
มาให้ปริศนาแท้เนาะ
เนาะชัดๆมาจากตัวจังสิหู
ห้องดังๆหันตัวปูเสียงสวรรค์ไหม
อ๋อสิกินน้ำเลยครับ
เอายามาสูบก่อน
เนาะเอาอย่าง
มวนยาเด้อบ่า
เอากอกใหญ่ๆนะ
กอกใหญ่ๆอีก
กอกใหญ่
ม้วนใหญ่ๆเมาๆเด้อ
ๆกอกใหญ่ๆเดี๋ยว เดี๋ยวปู่จะให้ยายบุญหันหน้าเข้า หาทาง
ยาย
ยาพันยา
เอาจากสองกอกเบิ่งยา
เอากอกใหญ่ๆนะ
เอาสองกอกได้บ่ยา
เอากอกสองกอกทำกอกเดียว
โอ้
สองกอกทำกอกเดียว
สองกอกซ้ำกอกเดียว
นี่บ่ยายยายครับคุณ
มีกระดาษ
อย่าเปิดแต่
เปิดแต่
รู้แล้วว่าพวกเองขับรถไปขับรถมา
นั่น
เบิ่งอยู่เนาะปูเนาะ
เบิง
หาย
จะไหนมันหนู
ได้ระเบิดแต่
โยกหัวรำคาญหู เวลาทำพิธี
เขาบอกว่าเฮาเฮ็ดพิธีปูตัวนี้เอาไหม
เอาให้มันเอาให้มันตรงๆนะปู เอาให้มันแม่นนะปู ปูอย่าตัวลูกหลานนะปูนะ ต่อไปเดี๋ยวปู่จะให้
อืมตรงกับกำแพงกำแพงเลยกำแพงกับสีเก่า
ไหน
เอออย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูดหยุด stop
หยุด stop นะ
โอ้บ่ธรรมดาตัว
หยุด stop นะ
stop นะเดี๋ยวปู่พูดตามนะเดี๋ยวปู่พูดตามนะ
ปูบอกภาษาอังกฤษตัวนี้
ปูทันสมัยแล้ว
stop ไว้ก่อนนะลูก
อ๋อ stop ไว้ก่อน
ถูกยาซ่องบุตร
หอม
โอ้ยยาท่องบัดนี้
หอมหอมตัว
กันเลยเฮ้
ต้องเอาทั้งหูดังนั่นไดพูด
ว่า
โอ้ยมึง
ทางบ่บ่หัก
แซ่บบ่ล่ะปู
แสบอยู่
นั่น
แสบอยู่
แต่มันบ่ใหม่
ทางบ่คึกบ่คักก็เอาไม่ก็ได้
ตัวนั้นไม่ตัวนั้น
ใหม่แล้วนะปู
ดึงเอาแห้งๆเป็นหยัง
เมื่อเอากูนี่มัน
อยากไปยังเอ้ยกัดได้กัดดี
ใหญ่ๆ
ไอ้บอกปูอยู่บอกกว่า
สุด
เพื่อนซ่าน
เออ
อยู่จังไหนบ่กวดเบิ่ง
จะหมดขึ้นมานี่
โอ้ยก็บ่มีลูกหลานมีแต่คนเฒ่าๆเนาะอยู่
ยาย
ได้
นี่ห้าคนอยากได้ตัวนี้
เอามาขอสามตัวสองตัวเบิ่งนี่เปียงมีแต่คนมาหาล่ะปู
ลองเบิ่ง
ต่อก่อน
ต่อก่อนที่หรอ
บ้านเพิ่นจะต่อยคนได้
ต่อให้แน่
ต่อจังไหนมันไม่มีคิด
เจ้าบ่มีอีเจ้าเขี้ยวหมากนี่เจ้ายังเอาปูนเลย
หมู่เขาคือมากวกมาเฮ็ดทำความสะอาดให้อ่ะ
ไม่กลัวจะเฮียนเบิด
อยากได้หยังกลับไปขอฟันเบ้าที่เด้อ
ไปฟันทำไม
ไปฟันทำไม
โอ้หมดแล้วครับ
บ่ให้ฟัน
บ่ให้ฝันดอกคนสิให้
คนจะให้ตรงๆเลยบ่
เออต้องต้องอาปู
ตรงๆเลยมาอยู่ศรีสะเกษนี่นี่
นี่ก็ลูกหลานปูศูนย์นั่นล่ะ
โอ้
ผู้จักปูศูนย์บ่
ยาสามมวนเลยบาดนี้
อื มอืม
โอ้ยอีหยังคือ ยามันบ่ใหม่น่ะ
นะ
ดูดดูดเนี่ยดูดเออนั่น
แดงวาบวาบอยู่นั่น
เนื้อเนื้อบ่สูบเนาะ
เนาะ
โอ้
เออ
ทั้งยาเส้นทั้งยาซ่องเลย
ใหม่ดังปูได้ป่ะ
ตัวไหนมันแสบกว่ากันล่ะปู
แซ่
จักปูศูนย์บ่
โอ้ตัวยาซ่อง
ฮะ
ธรรมดาแล้วพูดว่าภาษาอังกฤษพุ่นเลย
บ่
อารมณ์กอลิชีอีมกโล
โน
กิลมะกังจี้กิลมังกรเสีย
อืม
กิลมังกรเสียอังมังกรเราสนอเอาทดลองดูกันก่อน
ว่าดังๆเลยปูว่าค่อยๆลูกหลานบ่ได้ยินได
อริมัตกโรสออกอีลังโอ้ยมีกปะละมังกอยเกียอังมังกรสนออกเลียอังมังกรเกียนังกอยซี
ซอยแป
กีละมังกะเลยสอยกอยมาลกตัวไอ้กะละมังกลิชินี่อังกะละบชัวชัววลีซิลิอีโลโลโลลีมังกะละเยเอียเลียละมังออยลิกิกิลีมังกะละชอออกมาอากึงเกียรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเนี่ยเออปูละเจียงปังปูโบราณเยอะแยะปูมีโบราณเยอะแยะอืมเยอะแยะจริงๆอารมณ์มกลีเอมังกลิชินี่นี่ละมังก็ออกมาลังโกลิจิมาอังก็บลิพิโรโรมันรันเรโรรันมันโรที่
อืม
ดีมันลอยดีรังรอดีรังมารุดีดีมังกอยลำปาเตียหลังอังกอยละปุริตีนางนาตั้งบอลชิเนี่ยเอียละมังกอยเจียอังกอยเรามาสอเอาของเลยเจียเอามังกอยเลยเจียนางกายเตีย เอียโลยุเอียเลลีเอียลีเลมาโลโลชีเลอีอีมังตัวไหนบอกตรงๆปูตัวไหนตรงๆปูอย่าเพิ่งแปลให้ เอฟ ซี ได้ยินนะ ปูบอกยายบุญก่อน เอฟ ซี ไว้รู้ทีหลัง
สร้างว่า
ได้ยินพร้อมกันบ่ได้บ่ปู
บอก
โอ้ปฏิเสธเลยบ่ได้
ตัวไหนเนาะแสบกลัวย่าน
นี่ตัวนี้นี่
เอาตัวนั้นว่างลงซะปู
เออมันบ่ไหมเอาถิ่มเนาะ
มันบ่ไหม
เอาอีกบ่ยาเอาอีกบ่
เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวมันจะเมาเมาเหล้าด้วยเมายาด้วย
อืม
มันเข้ากันเดี๋ยวมันเป็นบ้า
อืม
เหล่าแซ่บบ่ปู
โอ้ยของแสบเนาะ
ของแซ่บ
อืมอีหลีมนุษย์เนี่ยชอบ
มนุษย์นี่
มนุษย์ชอบทำทั่วประเทศ
อืม
อืม
เนี่ยไอ้น้ำเนี่ย
อืม
น้ำอมฤต
มันทำอร่อยใช่ไหมปู
มาอร่อยจริงๆนะไม่ใช่ไม่อร่อยนะปู่นะ
ออกห้อนท้อง
เอาลูกกุลีกับอังกุลเปะแล้วมังกุเจียอังกุลิสิมังโกลูตัวเอียมังกุยลีสินะอังเอเอเองพูดภาษาอะไร ปู่ฟังไม่รู้
เออปูมันบ่แม่นภาษาเพิ่น
โอ้ยปู่บ่รู้
บ่ฮู้
ปู่บ่รู้ ปู่ฟังบ่ออก
แม่นลูกหลาน
แม่นบ่ปู่เจ้าฟังบ่ออกบ่ติปู่โอ้ยจังใดคือฟังบ่ออกปู่โบราณปู่เป็นคนโบราณปู่บ่ฮู้บ่ฮู้อีหลีอีนะปู่ยอมเจ้าแหละ ปู่ยอมอีหลีเจ้าพูดภาษาอีหยังข่อยฟังบ่ฮู้ อีหลี อะไรมโกเลกีอังมังโกเลเจาอังโกเลเปียอังมังโกเลสิเนอังโกเลตีอีมงโกเลอังโกเลไม่เอาเอาภาษาเขมรก็ได้นะ เอาภาษาลาวก็ได้เอาภาษาเขมรก็ได้ ปู่ทุกภาษา ปู่จะเอาชอบภาษาอะไรเดี๋ยวยายจัดให้ปู่ได้ยินไหม ปู่ฟังภาษาอะไรได้ยินไหม ยายบุญรู้ว่าปู่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ปู่ต้องขอต้องบอกนะว่าจะให้ยายบุญตัวไหน อย่าให้อยู่นานนะปู่นะมันเหนื่อย มนุษย์มันเหนื่อยนะปู่มนุษย์มันเหนื่อยนะ ยายบุญมันเหนื่อยนะปู่แต่ปู่ไม่เหนื่อยแต่ร่างยายบุญมันเหนื่อยปู่เข้าใจไหม นี่แหละถึงว่าเองเนี่ยมันเก่ง เก่งเก่งสุดยอดแน่นอน อืม เดี๋ยว หยุด ฟังก่อน ตัวไหนมันจะออกก่อนบอกให้รู้เอาปากกามาจากเขียนให้
ปากกา
ไม่บอกนะไม่บอกนะ
ไม่บอก
ไม่บอก ตัวไหนมันจะมาก่อนวันอะไรหวยมันจะออกวันอะไร วันพุธ
วันอังคารไหม
วันอังคารบ้าอะไร
มา
ออกแล้ว
ออก
ออก
วันอังคารมันออกแล้ว
แตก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 ว่า
อะไรอะไรแตก
อะไรแตก
สามตัวแตก
ตัวแตก
สามตัวแตกครับสาม
สามตัวแตก
ครับผม
เดี๋ยวดูดยาก่อน
อ้าว
หิวคักเนาะปูเนาะ
หิวแน่นอนแหละคุณแม่เอ้ยไม่ได้ดูดนานแล้ว
บ่
เลขบ่เขาบ่ได้ดูดีเด้อ
บ่บ่เกี่ยวกับเลข
เขาเด้อ
บ่เกี่ยวกับเลข
เกี่ยวกับลูกหลานนั่นละมันบ่ฮู้
อืม
มันผ่านไปผ่านมามันบ่เอายาให้ปูดูด
อืม
ข้ามไปข้ามมาน้ำสักขวดหนึ่งมันบ่เอาให้มัน เดี๋ยวไปงวดที่สองเอายามาก่อน
อย่าให้เล่าสูตรนี้เนี่ย
กูดูก่อนดูก่อน
โอ้จะมันหิวหลายเนาะ
โอ้ยดูตั้งนานแล้ว
โอ้โอ้
สู่ปัญญาเจ้าของคือว่า
คอยนั่งใกล้
อย่าบ่นอย่าทั่วประเทศนะปูอย่าโกหกคนอื่น นั่นมาแล้วสองเทือ
รับปากแล้วพี่
สองเทือ
สอง
อ้าวไปจับ
สองศูนย์
อ้าว
สองศูนย์คนว่า
สองเทือสองศูนย์
อืมสองเทือสองศูนย์
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
สองศูนย์
แปดหนึ่งเก้าสองศูนย์ค่ะ
แน่นะปูนะ
แน่บ่เออให้เพิ่น
แน่
แน่นะจับ
อ้าวเอาเลยสองคน
ยายบัวกับยายบุญบ่โอ้ยายบัวกับยายบุญตัวนี้
ท่านผู้ชม
ยายบัวกับยายบุญ
เอาตัวที่เขียนใหม่ชัดๆให้
แปดหนึ่งเก้ากับสองศูนย์
โอ้ยเมาอะไรไม่ก่อนงวดหลังค่อยคุยกันอีก
เขียนไหมบุญธรรมตัวใหญ่ๆให้ให้เรา
อายายกับหลังหันหน่อยครับ อุ้ยปู
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ
เอาตัวนั้นมาโชว์ชัดกว่า
เออ อ้าวมาเดินทางไกล
หนึ่งเก้ากับสองศูนย์นะครับ
แน่แน่นะปูนะ
แน่แน่อย่าโกหกลูกหลานนะปูนะบาปนะ
เก้า
แค่ได้เสียค่าน้ำมันได้
เสียค่าน้ำมันด้วย
เลขทูบเก้าสี่เก้านะครับเลขทูบ
อ่ะคนเห็นเลขถูกครับจะเข้าไปเบิ้งด้วยครับเลขถูก
ลงด้วยเด้อเขียนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เขียนให้ไหมกำลังเขียนอยู่
เดี๋ยวกำลังเขียนอยู่แป๊บหนึ่งเนาะ
เขียนตัวใหญ่
เอาเลขทูบไหม
เขียนด้วยบ่
เอาเลขทูบลงข้างล่างเลยไปข้างล่างสุดเลย
ๆเขียนไว้ข้างล่างก็ได้
เก้าเก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
ถูก พอหรือยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วทุกคนนะ
แปดหนึ่งเก้ากับสองศูนย์
เด้อลาปูเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเขียนให้ใหม่
โอ้ยไปบ่ได้
ที่ไปใส่ไว้
ไปใส่ไว้แท้
ปวดขานั่งบ่ได้ร่มไปเหยียดขา
อีหยังคือดูดยาหลายปอก
จากแล้วปูอยากดูดเนาะปูบ่ได้ดูดล้นแล้วว่าสักก็ดูดตัวเอาให้อิ่มไปโลด
โอ้ยเฮ็ดได้เนาะ
เฮ็ดได้
ปูหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับอีกสักครู่หนึงนี่ยายบุญปูปูธรรมาย่าคาสี
ยากคำสีคำสี
คำสี
คราวนี้แหละปูเอ้ยรถจะวิ่งมาจอดตรงนี้เยอะแน่นอน
ตรงๆอยากได้มาล่ำ
ถนนน่ะ
เอาเอาตัวนี้
อย่าตัวเขาบอกพ่ออย่าตัวเขาบอกพ่อ
งวดนี้บ่รถสิมา
แปดหนึ่งเก้า
มาเยอะ
สำหรับเลขทูบนะครับ เก้าสี่เก้าแม่นอยู่บอกปู
อ้าว
อ่านี่ชัดๆแล้วทีนี้เอาเอาแผ่นเก่าออก
เอาครับ
ทีเลยบาน
แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอไว้
ตรงนี้หน่อยนะครับเออเอาเอาแคปไว้เด้อแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์แล้วก็เลขทูปกับเก้าสี่เก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
ชัดเจนนะครับจะบัตรชี
ตุลานะคะสิบหกตุลา
ปูเพิ่นก็ให้สามตัวสองตัวนะครับ
ก็เป็นเทื่อแรกนะครับที่เอ่อ
เก้าสี่เก้า
แอดเดินทางมาอยู่นะครับปู
มาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
แปดหนึ่ง